มาเถอะ
กูไม่ไปได้ไหม
มันจะมีสถานการณ์มันจะมีสถานการณ์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเช่นแบบว่า
เสียงเกมมันดังมากเลยเอาจริงๆนะกูพูดตรงๆนะถ้ากูไม่อัดคลิปนะกูปิดเสียงเกมไปแล้วนะเว้ย
แฟชั่นหรืออะไรยังไงเว้ย
แต่มันเลือกไม่ได้ไง พูดเล่นพูดเล่นพูดให้มันดูเรากลัวไปงั้นแหละจริงๆเราก็ไม่กลัวหรอกเราก็ ชิวๆอ่ะสำหรับเกมแบบนี้มันก็มันถือว่า basic อ่ะ
เห็นหน้าเห็นหน้าดวงกะโหลกปะเมื่อกี้กะโหลกมันเป็นระดับสองเว้ยดูเปลี่ยนแบบใหม่
ไม่กลัว ฮัลโหล อะไรอะไร
เฮ้ยไปดูดิดิ
เฮ้ยกูถ่ายด้วยกูถ่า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 ย
เออกูถ่ายแล้วกูอยู่ข้างบนไอ้เหี้ย
โอ้ยคนโดนแทง
หนึ่งจุดสาม
ใครก็อยู่ข้างล่าง
เราจะโดนมันจิก
มันจิกได้เลยนะ
เราจะโดนมันจิกนะพี่
มันเป็นไก่หรือเปล่าวะ
เฮ้ยมันมองหน้าบูมมันมองหน้าบูม
ไก่ ไก่ภูเขา
ในการถ่าย
โอ้ย โน้ตบุ๊กเกมมิ่ง
สวัสดีครับ
เอาละ
เฮ้ยเราเจอคนเราเจอคน
คุณผู้หญิงครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับคุณอยู่ที่นี่มานานหรือยังครับ
จุดจบ โอ้
นานแล้ว
ด้านด้านบนด้านบนมีเวลาออกด้วยพี่
สมมติแต่กันสุดแต่คุณคุณอยู่ที่นี่มันเลยอยากไปจะว่าคุณทำอะไร
แล้วมึงจะมาบังประตูทำไมเนี่ยเฮ้ยอีห่าเนี่ยมึงมาบังประตูทำไมเนี่ยนะ
ว่าที่อยู่ คุณคุณ
มึงออกไปดิกูจะเข้ามึงบังประตูก
ออกไปหน่อยได้ไหมคุณอยากขับคุณอยากเข้าไปมากเลยคุณออกไปหน่อยได้ไหมครับ
ู มึงจะมาบังประตูกูทำไมวะ
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ
เราบังเขาอยู่หรือเปล่า
เฮ้ย พี่แสบไปตบเขาทำไมอะ
ตบกูทำไมอ่ะ
ว่าฉันเห็นอะไรอ่ะ
ดูอะไรดูอะไร
ฉันว่าฉันเห็นอะไรอ่ะ
เช็คเลย
ให้กูเช็ค
แกเห็นอะไรแล้วแกปิดประตูไปเลยอ่ะ
มึงให้กูเช็คอะนะเฮ้ยประตูเปิดเองได้ มึงเห็นไหมมึงเห็นมันกูไหมกูเห็นกูเห็นใช่กูเห็นเปิดประตูปิดประตูปิดประตู Open the door เฮ้ยไม่ใช่ ฮะ
อยู่ไหน
เวลาจะหมดแล้วเว้ย
เวลาอยู่ไหนอ่ะ เวลาจะหมดแล้วเราต้องออกแล้ว
เฮ้ยออกดีกว่าไอ้เหี้ยออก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 
มันต้องไปไหนเนี่ยไอ้เหี้ยทำดิ ข่อยเอ้ย
ออกออกออก
หมานำทาง <laughs> ไม่เคยบอกว่าอย่าให้มัน
ไปก่อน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 
ให้ออกจากข้างนอกไปข้างนอกอะเหรอ
ไป ที่โฮไปที่โฮ
เดี๋ยวนะไอ้เหี้ยออกมาเวลาก็นับ
ฮอแล้วฮออยู่ไหนแล้วฮออยู่ไหน เฮ้ย ต้องข้ามปะไอ้เหี้ยเหลือ
พออยู่ฝั่ง
ทาง
สามสิบวิ
นี้เว้ย
นี้พี่
เหรอ
ทางนี้
มึงได้ยินเสียงไหมมึงได้ยินเสียงไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นไหม
ได้ยินเสียง ยี่สิบวิ
กูเห็นแล้ว ไอ้เหี้ยตายต่อหน้าต่อตากูเลยไอ้มันจะเล่นกูมันจะเล่นกู กูหลบแล้ว หลบแล้ว กูหลบแล้ว
กูเกิดกูโดนไอ้เหี้ยเฮ้ยช่วยกูด้วยเฮ้ย
เอาล่ะทุกคนผมเห็นแล้วมันน่ากลัวมากผมขออนุญาตเล่นไกลจอนะครับทุกคน เอาแล้วกูเป็นเฮียอะไรกูโดนอะไรเนี่ยเฮ้ย What the fuck bro
มีอะไรจะพูดไหม
ออกไปจากตัวบ้าน
ไอ้แว่น
ใช่ใช่ใช่
ว่าทุกคนก็รู้นะอันเนี่ยมันง่ายมาก
เฮ้ยเฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าตาแดงตาแดงตาแดงพี่ข้างในข้างในข้างใน พี่พี่เฮ้ย
เฮ้ยมันยังมีชีวิตเหรอ
เฮ้ยถ่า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 ย เอ
มีปะ
เอาทำไม้กูได้คะแนนศูนย์วะไอ้เหี้ยอย่าให้กูรู้นะไอ้เหี้ยว่าแม่งโกงกูอะ
ยอย่าอย่าอย่า เฮ้ยพิซซ่าต้องถ่ายปะเนี่ย
ว่ามันแปลกๆว่ะทุกคน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยพี่ พี่ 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 พี่
ว่าเราอาจจะโดนเล่นก่อนเวลาก็ได้นะเว้ย
ว่าไงวะ
พี่ไปไหนด้านหลังพี่ ผมได้ยินเสียงคนเดิน
ยังวะ ใครเดิน
ตรงนั้นน่ะ ตรงนั้นน่ะ
ได้ยินได้ยินเหมือนกัน
นั่นน่ะ นั่นน่ะมันมาแล้ว
กูก็ได้ยินกูก็ได้ยินกูรู้แล้วว่ามันมาไอ้เหี้ยแล้วมึงทิ้งกู
เฮ้ยถ่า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 ย
ถ่ายแล้วไหนไหนไหนถ่ายด้วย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 ไหน
ไอ้โมฮอปไปล่อดิ
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรามาเปิดรายการผีกันนะครับผม
มันลง shader ได้ไหมวะให้ให้มันแบบเป็นเป็นตัวเหมือนซอมบี้ได้ไหมครับไอ้เหี้ย
เอาครับ เอาครับผมพิธีพิธีกรครับ คุณบูมจิตสัมพันธ์
สามารถกูสามารถได้ กูสามารถแล้วข้างล่างก็มีข้างล่างก็มีกูต้องไปไหนกูต้องไปไหน ถ่ายก่อนเต็ม จอกควยควยควยจอกควยเจอกูวิ่งตัดหน้าจอกจอก ตัวนี้เราได้หลบแล้ว ทุกคนกำลังโดนอะไรไม่รู้เราไม่สน คนเราออกมาแล้วตอนเนี้ย เราปลอดภัยแล้วทุกคน เราอยู่ตรงนี้แหละศัตรูไม่รู้ว่าเราทำอะไรเราอยู่ตรงนี้แหละปลอดภัยที่สุดเราปล่อยเพื่อนไปสู้ <laughs> เราปล่อยเพื่อนไปสู้ เรารอดแล้ว <laughs> เราเรารอดแล้วทุกคน เรารู้รู้เรามองไม่เห็นเพื่อนไหมเพื่อนเป็นอะไรไม่รู้เราไม่รู้เราไม่เห็น ไม่เห็นก็คือไม่เห็นก็คือไม่รู้ทุกคนเราถ่ายเราถ่าย เพื่อนแล้วก็เป็นแค่ตัวแทนฉันก็เป็นตัวแทนของใครสักคน
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
กูไปแล้ว
เลี้ยวซ้ายไหมวะเลี้ยวซ้ายไหมเลี้ยวซ้ายไหมวะ
เลี้ยวซ้ายนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พี่ไปเลย
มันตามกูกูวิ่งไม่ได้กูวิ่งไม่ได้อ้า กูวิ่งไม่ได้ เฮีย ชีวิต ขากูมันล้าหมดแล้ว กูวิ่งไม่ได้ กูกดชิปไม่ได้
อุ้ย โอ้ยหกร้อย
โอ้โห
Let's go
อร่อยดิไอ้ตัด
โคตรสุดอะบูมี่สุด
เย้บูมี่สกอร์หกร้อยว่ะ
ไฟฉาย ไฟฉาย
บูมี่ที่สุดอะ
พี่ผมว่าเราต้องซื้อไฟฉายก่อนเว้ย
บูมี่ดิวะยืนถ่ายโอมี่กำลังโดนคึงอยู่อะไม่รู้แต่เราไม่สน คนละ มึงดูมันถ่ายดิ แหวดูดูมึงดูหน้ามันดิแหว นี่แหละดิ
กูอยากรู้ไอ้ช็อตเนี่ยใครถ่ายไว้ไอ้เหี้ย
ตอนไหน
ไหนวะ ไอ้ช็อตกูโดนลากเนี่ยใครถ่ายไว้ไอ้เหี้ย
ทีไอ้สัตว์พวกมึงไหวกันไหมวะ
เฮ้ยย่องไปพี่ผมว่าย่องน่าจะรอดนะ
ยัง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 
อุ้ย อุ้ย
Amazing
Amazing นะครับผมนี่คือสิ่งแปลกปลอมนะฮะ
ดูมันถือศพกูดิ มันไหวไหมวะเฮ้ย มึงโตยังเนี่ย มึงไหวไหมพี่บ้าไม่ไหวแล้วพี่ ตายแน่ กูตายแน่พวกกูยอมจำนนแล้วกูให้มันฆ่าดีไหมวะทุกคน กูไม่ไหวจริงวะไอ้เหี้ยกูจะร้องไห้แล้วนะ รู้ไหมว่ากูเจออะไรอยู่เนี่ยไอ้ตัวมันเริ่มเลยไอ้เหี้ยเนี่ยน่ากลัวสุดแล้วไอ้ข้างหน้ากูเนี่ยกูถ่ายแฟลชเนี่ยมันจะมองเห็นกูไหมวะกูไม่กล้าถ่ายเว้ยทุกคน กูถึงมันจะเดินไปแล้วอะแต่ว่าถ้ามันหันมากูตายแน่กูตายแน่แน่กูตายแน่แน่ มันจะไม่เห็นกูใช่ไหม แต่มันไม่เห็นกูเยี่ยมตาบอด
พี่
ทำไมมันตึงเครียดจังวะทุกคน
ได้ อุ้ย
นี่มัน free running นี่ว่ะ
ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด
เตรียมตัวกระโดด
เฮ้ย ไอ้ผ่านอ่ะ
เฮ้ย
ตาย
ฮะ ไอเลยเหรอ
วายเอ้ยเกมยังไม่ทันได้เริ่มเลยอ่ะ
หลับไหม หลับไหมพี่
คุยอะไร
เฮ้ย
เฮ้ย
ไหน
เฮ้ย ไอ้เหี้ยมีกูอยู่ในรูปด้วย
เฮ้ย
แม่งเอ้ย
<laughs> ที่สุด
หลาวอ่ะ
ไอ้ช็อตนี้แหละที่มันทิ้งกูไอ้เหี้ยแล้วกูวิ่งขึ้นไปเจอเอ
ไปฉายอยู่ไหนวะ
เฮ้ยนี่ไงไฟฉาย
ไปฉายกูมา
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยเฮียแล้วมีคนเดียว เฮียไม่เอาคนเดียวเลยแลบลิ้นเลยเลยเลย
ให้ตากล้องถือเลยตากล้องถือแล้ว
เออ เข้ามาเลย
ตากล้องถือใจนี่ใจเลย
รอจะกระโดดลงไปข้างล่างกันอีกนะ
กูเจอไฟฉายอีกอันหนึ
ไหน่ไหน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 
ง
กูรู้เลยใครเป็นคนซื้อไอ้เฮีย
ไหนไหน
กูรู้เลยใครเป็นคนซื้อ
ใช่เหรอพี่ไหนอ่ะมันอยู่ตรงไหนอ่ะผมเห็นมันตกบนพื้นอ่ะเมื่อกี้
อ๋อ มันเป็นไฟไฟฉายบูมไงที่บูมยังไม่ได้เอาตอนตาแรกอ่ะ
อ้าวไอ้เฮียนี้มันต้องเป็นของกูหรือเปล่าวะ
เอาเหรอ <laughs>
อยู่ไหนไม่รู้
โอเค let's go
มันก็แค่ใช่
ใจกันอะ
ของแกมันก็แค่ไฟฉายเล็กน้อยของฉันมัน
ทำมันขี้โม้อวดไฟฉายไฟฉายใหญ่ไฟฉายเล็ก จริงๆมันเป็นไฟฉายกู เดี๋ยวครับเพื่อนทุกคน
เฮ้ยพี่เดี๋ยวพี่เอากล้อง
เฮ้ยมันเล่นเล่นกูมันเล่นกู Bro, let's go let's go hello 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 let's go
โอ้ยโดนก่อนหน้าโดนก่อนหน้า
เฮ้ยโดนก่อนหน้าเอ้ยโดนก่อนหน้า
ไอ้เหี้ย
เหี้ยอย่างฮาไอ้สัตว์ ทิ้งของหมดเลย ไปไปไปโดนล่าไปโดนล่าไปโดนล่า
ฉันจะฆ่าแก กระจอกเอ้ย